สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้าวันนี้ก็เจอกันค่ะ วันจันทร์ที่ 15 มีนา 64 ค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ มีทุกวันจันทร์นะคะ ติดต่อสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ 0642458421 ค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ รุ่นเล็กๆนี้ เจ้าของไปใส่แล้วนะ หาถ่ายรุ่นใหญ่ก็ถ่ายรุ่นเล็กๆ รุ่นใหญ่ก็รุ่นเล็กๆ ของแค่เจ้าบ่ มาซื้อคือกันบ่ ได้หรือยัง ถึกใจ ถึกใจอยู่ของบ่ถึกราคาถึกราคาบ่ถึกใจบ่
ราคาบ่
บ่ถ้าบ่ถือกัน ราคาบ่ถือกัน ถึกใจบ่ถึกราคาถึกราคาบ่ถึกใจ ค่ะ
ลูกสต็อกแล้ว
โอ้เลาะสต็อกโอ้เลาะสต็อกว่าซั่น
58,000นี่แม่ลูก
58,000
ครับ
สองตัวนะคะ
ลูกตัวแม่แม่ม่าน 4 เดือน
ตัวแม่ แม่ม่าน4 เดือน
ครับ
ตัวนี้ก็ตัวนั้นบ่
แดงกับแดงนี่ครับ
แดงกับแดง
ครับ อันนี้ ดำกับเล่นี่ครับ ลูกมันนี่48
48
เอิ้นต่อได้ครับ
ต่อได้เอิ้น
ครับสนใจไปเลยครับ
สนใจทักมาได้นะคะที่เบอร์
ครับ เบอร์ 083
083
667
667
7705 โรงแรมต้นไผ่ร้านวานอนวัสดุก่อสร้างวานอน
7705 ค่ะ
โอเคครับ
สนใจทักมาได้นะคะโอเค
โทรได้ตลอด 24 ใครมีกิ๊กมีเกิ๊กเอาเข้าไปเลย ได้
<laughs>
โรงแรมเปิดตลอด
โรงแรมเปิดตลอดนะ
ครับ ฮะฟรีไปเลยแต่ว่าเก็บอยู่เฮือน
<laughs> รุ่นเล็กรุ่นเล็ก ของนายฮ้อยบ่ ของเจ้าบ่ เท่าไหร่นะ
แม่กับลูก 75,000
แม่กับลูกนะ โอ้ 75,000แม่กับลูก 75,000มาสั่น โอ้ แม่กับลูกนี่บ่ แม่กับลูก 75,000กับลูกตัวนี้ 75,000 75,000
ว่าพร้อมนี่แล้วบ่ทันสมครับ
75,000ว่าซั่น สองตัวเด้ สองตัวนี้ 75,000โคมแดงนะ 70,000ว่าซั่น โคมแดงนี่ 70,000 70,000รุ่นนี้ค่ะ 70,000 ได้เบิ่งตัวลูกก่อนนะ 70,000ได้นี่สองตัวนี่ สองตัวนี้ 70,000แล้วสิ 70,000 อันนี้ก็เบอร์ที่เพิ่นฮ้องหั่นเนาะ อันนี้มันกำลังเบิ่งอยู่เลย มันกำลังเบิ่งทางต่อรองกันอยู่ 083
267
267
4263
4263 สองโคมนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สนใจทักมาได้ค่ะ ที่น้าฮ้อยอะค่ะนี่
ไม่ห้อย
ฮะ ชื่อ
ซื้อในสาร
คะ
ในสารพรเจริญ
พ่อสารพรเจริญ
สารพรเจริญ
เพิ่นอยู่พรเจริญหมดเลยค่ะนี่ ทางพุ้นมีตลาดน่ะหม่องใดเนี่ยคะ
ก็มี ก็มากุลคำมานี่ละ
กุลคำ ดอนทอย เซกาแม่นบ่ กุลคำ ดอนทอย เซกา ตลาด ถ้าสนใจทักมาได้นะคะ อันนี้ของไผนอนเนี่ย สีดำๆ เนี่ย เอาสาวเมื่อแล้วบ่ ขายแล้วบ่ ตัวนี้ขายแล้วบ่พอ
ยังครับ
ห้องเท่าไหร่คะเนี่ย
ของ40,000
ห้อง40,000
ครับ
ห้อง40,000มาสั่นอยู่บ้านใดคะ
อยู่ดงมะไฟครับ
ดงมะไฟอ้าวมื้อใดตลาด
มือดีก็มี
มื้ออื่นก็มี มื้อวันอังคาร
โอ้
โอ้วันพุธ
วันพุธนั่นแหละ
วันพุธกับวันอาทิตย์แม่นบ่คะ
ครับผม
ดงมะไฟนะ อันนี้เพิ่นมาจากดงมะไฟนะคะ40,000พอนะคะ ถ้าแม่สนใจติดต่อเบอร์ใดพอ
08
08
78
78
666
666
263
263
ติดต่อได้
ติดต่อได้ที่ห้อย
ครับ
ห้อยอย่าง
หอยตุ้ม
ห้อยตุ้ม ดงมะไฟสัมภาระวันพุธดงมะไฟก็วันอาทิตย์แม่นบอกคะ
ครับผม
นี่ค่ะ เพิ่นมาแต่ดงมะไฟนะคะนี่อันนี้40,000นะคะ อามาจากตัว
สองตัว
ขายแล้วบ่ โอ้อามาสองตัวขายแล้วตัวหนึ่งเหลือหนึ่งตัวนี่ ติดต่อได้สอบถามได้นะคะ จูงนี่ อ้าวห้องแท้ป่ะนี่ ห้องแท้ อยากเมื่อแล้วบ่อยากเมื่อแล้ว ห้องหั่นน่ะ สองตัวนี้กำลังต่อรองกัน ตัวขาวกำลังต่อรองกัน ใจวัดใจพอนะผู้เดียวผู้เดียว สินำเงินให้กันละผู้เดียว อันนี้มีจองหมดแล้วนี่เตรียมได้เอาขึ้นรถเท่านั้นแหละ จองหมดละ เปลี่ยนมือแล้วค่ะ นะคะรุ่นนี้15 15,500ว่าซั่นพอนะ15,500รุ่นนี้ ที่ใครก่อน มาแต่บ้านไหน ซื้องัวไปเลี้ยงบ่ มาซื้องัวไปเลี้ยงบ่
ไปเลี้ยง
ได้หรือยัง
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
บ่คะต้องมาแต่เช้าค่ะ มาแต่เช้าสิได้เหลือคุณทางเหลือกันนะ นี่เพิ่นมา
แม่เบิ่งตัวอยู่เด้อติ
จ้าค่ะ
ติดตามอยู่ตัว
จ้าขอบคุณค่ะ <laughs> วันนี้มาแต่เช้าแล้วจะได้งัวเลือกคุณทางเลือกเนี่ย จางแล้วเลยจะวายแล้วจะไปหมดแล้วค่ะ เบาบางแล้วเอาขึ้นรถท่องลายแล้ว ไปแล้วค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชมโชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีค่ะหมานๆรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า